ผมมาตั้งใจนี่เลยรีวิวเจ้านี้เจ้าเดียวเลยเนี่ยวันนี้ ตลาดนัดแล้วผมว่าผมมั่นใจนะครับมั่นใจหลายวันแล้วนี้ผมประมาณ ตะเวนดูว่ามีกับข้าวอันไหนแปลกๆนะครับวันนี้ผมจัดสรรปลาซาบะก่อนนะครับ พริกปุ๊บเลยฮะ นี่น้อง อันนี้ปลาอะไรปลาซาบะ
ซาบะค่ะ
อันนี้ซาบะนะครับกล่องละ59 บาทนะครับกล่องละ59 บาท ด้วยนี่ ปกติมีป้ายชื่อร้านนี้ชื่ออะไรนะ
ซาบะไร้ก้างเชฟไมค์ครับ
มีตามโรงแรมหรือเปล่า หรือว่าตามภัตตาคาร
ตามภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นครับ
นี่มีตามภัตตาคารอาหารนะครับตอนนี้ก็ผันตัวเองมาอยู่ตลาดนัดนะครับนะ เป็นเท่าแก่เองเลยเท่าแก่น้อยนะครับเท่าแก่น้อย ปกติเจ้านี้อย่ามีปลาแซลมอนด้วยนะครับแต่วันนี้หมดนะครับปกติร้านนี้จะขายดีเรื่องปลาแซลมอน
59ค่ะแซลมอน
59นะครับปลาซาบะนะครับเดี๋ยวเรามาถ่ายต่อเดี๋ยวมาสัมภาษณ์อีกนิดนึง59นะครับปลาซาบะแซลมอนหมด99หมด เชฟไมค์นะครับ วันนี้ป้ายขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีโต๊ะให้แขวนนะครับ
มีแต่ป้ายข้างล่าง
มีป้ายข้างล่าง ปลาซาบะไร้ก้างนะครับ โชว์แล้วโชว์แล้ววันนี้นี่เลยวันนี้เต็มที่เลยวันนี้ผมจัดเต็มเลยนะฮะปลาซาบะไร้ก้าง เห็นดูของอร่อยนะครับในตลาดนะครับ59 บาทนะครับ ใจเย็นนะครับต้องใจเย็นไฟร้อนไม่ได้ เวลาพริกก็มีฝีมือนะครับนี่นี่เอาน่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 าอ่าน่าอันน่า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 อันน่า ปลาซาบะไร้ก้างนะครับ นี่เลยตลาดนัดผม59 บาท59 บาทนะครับ ดูวิธีพริกนะครับดูวิธีพริก เชฟแน่ๆเลยนี่ วันนี้เราถ่ายเต็มๆให้เลยนะครับ
ปลาซาบะไหมคะ59เลยค่ะ
ขายเป็นชุดหรือขายแยกด้วย
ถ้าเป็นปลาอย่างเดียว50ค่ะ ถ้าเป็นเซต59
เอาปลาอย่างเดียว
ได้ค่ะลูกค้ารับผักไหม สลัดไหม
ครับ
เดี๋ยวเราจะซื้อไปกล่องหนึ่งครับไปชิมกันที่บ้านนะครับแล้วเรามา ให้คะแนนกัน ว่าแซ่บบ่
แซ่บกว่า
ผมเอาร้อนๆกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเราซื้อไปกล่องหนึ่งครับเดี๋ยวเราไป รีวิวกันที่บ้านนะครับ วันนี้เรามารีวิวปลาซาบะนะครับนี่เลยของตลาดนัดนะ ถ้ามีอะไรมาแปลกๆผมจัดให้ ซื้อมาแล้วมันทดลองนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปถามกันว่าขายที่ไหนบ้าง ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปกิน เนื้อปลาซาบะ ปกติผมจะกินปลาแซลมอนนะครับแต่วันนี้เรามารีวิวปลาซาบะดู เดี๋ยวจิ้มก่อนจิ้มก่อน ครับอัน 59 บาทครับ เชฟไมค์เชฟไมค์ มาทุกวันอาทิตย์นะครับ สมราคาครับสมราคา59 บาทแต่ผมชอบแซลมอนเด้อ วันนี้เขาหมดก่อน ปลาซาบะเนื้อมันจะออกนุ่มๆเละๆปลาแซลมอนมันจะออกเป็นชิ้นๆเวลาจิ้มนี่แซ่บ แซ่บคนละแบบนะครับ เบี้ยน้อยหอยน้อยก็กินปลาซาบะ59 บาท มีเงินหน่อยก็กิน99 บาทปลาแซลมอนนะครับ กินน้ำหน่อย ขอรีวิว ในระดับของปลาซาบะนะครับถือว่าผ่านนะครับนะกล่องแบบนี้ราคา59 บาท ราคาแบบนี้แล้วเทียบชั้นราคานี้ถือว่าสุดยอดครับผ่านครับ สวัสดีแฟนเพจครับทุกคนนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดนัด SK นะครับนู้นเลยช่วงใกล้จะกลับเก็บเงินเหนื่อยเหนื่อยนะครับนี่เวลาจะเก็บก็ใช้กระมังแบบนี้ นี่ครับช่วงกลับนะวันนี้ผมเจอปลาซาบะไร้ก้างนะครับนี่เลยเชฟไมค์นะครับนี่เลยแฟนเขา สุดเจ๋งนะครับปล่อยภรรยามาขายของตามตลาดนัดนะครับโอ้ยทีแรกเห็นสาวน้อยนะครับคิดว่าโอ้ยสินค้าตัวใหม่ผมก็ต้องนำเสนอกันหน่อยนะครับ เดินไปเดินมาจ๊ะเอ๋พอดีจ๊ะเอ๋พอดีนะครับ เอาแซลมอนอีกแล้วมันอร่อยมันอร่อยครับผมถ่ายลงเพจเลยของผมนะเนี่ยผมจองแล้วผมจองแล้วนี่ เห็นคิดว่าสาวน้อยหนมแหนมนะครับมาขาย ครับ ผมจองแล้วนะผมจองแล้วครับผมจองแล้วครับอันนี้ของผมสั่งปลาแซลมอนแม่ ไปเบาๆนี่กรรมวิธีนะครับนี่เลย ใจเย็นๆนะครับต้องใช้ใจเย็นๆนะครับนี่ขายไม่ทันนะครับ
ไม่ได้กิน
ใจร้อนไม่ได้กิน
แม่ค้าขายก็สวยของกินก็อร่อยค่ะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์เลยนะเนี่ยกดติดตามด้วย <laughs> แฟนทำใช่ไหมแฟนปรุง แฟนเป็นเชฟให้ภรรยาขายนะครับนี่เลยขายอยู่2ที่นะครับ ที่สน.ตลิ่งชันวันนี้มาอีกเจ้าหนึ่งมาลงที่ SK นะครับ ปลาซาบะ59 บาทนะครับปลาแซลมอน99 บาท มีอะไรอร่อยอร่อยนะครับลุงจ้ำม่ำจัดให้ในเพจลุงจ้ำม่ำนะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงจ้ำม่ำนะครับ เอาแซลมอนอีกแล้วมันอร่อยมันอร่อย อันนี้ของผมหรือของใครอ่ะ ผมได้แล้ว ผมได้แล้วครับนี่นะครับหน้าตากล่องนะครับนี่ปลาซาบะนะครับไร้ก้าง